สวัสดีค่ะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับสายฝนเลยค่ะ วันนี้นะคะ ทางเรามีบ้านน่ารักน่ารักนะคะ ราคาดีอีกหนึ่งหลังมาแนะนำค่ะ ช่วงนี้นะคะ ธนาคารสีส้มเนี่ยมีโปรดอกเบี้ยนะคะ 72 ปีหลังนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ลูกค้าจะผ่อนในยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยน้อยมากๆนะคะ สูงสุดผ่อนได้ 40 ปีค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านร่มเงาไม้ค่ะ ตั้งอยู่ถนนเส้นวัดลาดปลาดุกนะคะตำบลบางบัวทองค่ะอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ ฟังก์ชันจะเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวค่ะ ขนาด 3 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว สามารถจอดรถได้ 1 คันนะคะ หน้าบ้านกว้าง 6 เมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ทางคุณเจ้าของบ้านมีการแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ ตามคลิป เดี๋ยวเราจะพานะคะมาดูฟังก์ชันค่ะ ในส่วนของบ้านนะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนแรกซึ่งอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะคะ ขนาดของไซส์ห้องนะคะ สามารถตั้งเตียงไซส์ 6 ฟุตได้แบบสบายเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้บ้านนะคะ ที่ไม่แพงมากแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเนี่ยไม่รบกวนในส่วนของรายได้ของเรานะคะ หลังนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ มาห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะปูกระเบื้องเต็มค่ะ ในส่วนของสุขภัณฑ์อย่างเช่นฝักบัวหรือว่าจะเป็นชักโครกเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะเป็นยังไงบ้างคะอย่างที่บอกนะคะว่าห้องกว้างมากๆโซฟาที่แถมเนี่ยจะเป็นโซฟาไซส์2ที่นั่งนะคะ พร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารค่ะเก้าอี้4ตัวพร้อมกับโต๊ะ1ตัว ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการเดินทางของหมู่บ้านนี้สะดวกสบายมากๆนะคะ และที่สำคัญหน้าโครงการเนี่ยมีในส่วนของเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ แล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งสามารถนั่งออกไปขึ้นรถตู้ที่หมู่บ้านบัวทองสีได้เหมือนกันค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัว built-in เคาน์เตอร์นะคะเป็นรูปตัว L ค่ะ ติดตั้งซิงค์ล้างจานนะคะ พร้อมกับมีในส่วนของตัวระบายอากาศนะคะ หรือว่าลูกหมุนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านชั้นเดียวที่ต้องทำอาหารนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ คิดจะซื้อบ้านนึกถึงเรานะคะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ